สวัสดีค่ะท่านผู้ชมชาว YouTube และท่านสมาชิกทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตาม MAYU เจ็ดเก้าเก้า ทำนายทายทักนะคะ คราวนี้เราก็จะมาทำนายดวงชะตาของ สิบสอง ราศีนะในสถานการณ์คาดการณ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เจ้าชะตาสถานการณ์รอบๆตัวการงานการเงินความรักสุขภาพ เป็นการทำนายคาดการณ์โดยภาพรวมนะคะ มาดูซิว่าปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เนี่ยชาวธนูเนี่ยจะเป็นอย่างไร ราศีอื่นก็ทำนายให้แล้วนะคะ อันนี้ก็จะมาดูราศีธนู ชาวธนูคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคมถึง สิบห้า มกราคม ราศีนี้จะเป็นธาตุไฟ ลัคนาราศีดูได้นะ รวมทั้งคนที่มีวันที่เกิดไม่แน่นอน ไม่รู้เกิดวันที่เท่าไหร่ แต่ถ้าคุณเกิดอยู่ในช่วงเดือนธันวาคม คุณก็ยึดชาวธนูได้เลยนะคะ ดูเป็นแนวทางนะคะ อย่าเคร่งเครียด ดูเป็นกำลังใจสู้ต่อ เจอปัญหาตั้งรับปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแก้ไข อ่ะ มาแล้วแต่ความเชื่อของคนนะ นะคะ ในการทำนาย นะคะ ก็เป็นการทำนายโดยรวมๆอ่ะ ภาพรวมนะ ชาวธนูนะ บอกได้เลยปีหน้านี่เจ้าชะตาเป็นพลังชีวิตที่ โอ้โห เป็นพลังชีวิตที่ดีมากนะ คุณจะประสบความสำเร็จ ทุกด้านน่ะ แม้ว่าจะมีลุ่มลุ่มดอนดอนอยู่บ้าง แต่คุณจะผ่านพ้นมันไป แล้วก็ผ่านแบบ สุดยอดเลย ประมาณนั้นนะ เป็นการเริ่มต้นที่ดีนะ ว่างั้นเถอะ นะคะ บุตรบริวารลูกหลานก็ดี ลูกน้องก็ดีนะคะ นะ บุญเก่าคุณจะช่วยหนุนนำในเรื่องของคนที่เข้ามาช่วยเหลือคุณ นะคะ ติดต่อหมายถึงว่าติดต่อเนี่ย เป็นธุระหรืออะไรเนี่ย นะคะ ก็จะประสบความสำเร็จ การลงทุนกิจการใหม่ๆมีโอกาสดีมากเลยนะ เดินทาง เดินทาง เดินทางก็ประสบความสำเร็จ จะมีโชคจากการเดินทางด้วย เดินทางไปติดต่อธุรกรรมทางด้านการงาน หรือไปเรื่องติดต่อเรื่องการเงินก็จะดี นะคะ อืม โชคลาภก็เข้ามา เออ จะประสบความสำเร็จแบบคุณไม่ต้องตื้อเลย มันจะเข้ามาหาคุณเอง เออ ประมาณนั้นนะชาวธนู เนี่ย เดี๋ยวเรามาดูเรื่องงานกันเลย เรื่องงานเนี่ย นะ ถึงแม้ว่านะ คุณจะอยู่ในระหว่างนะ ปีหน้าเนี่ยนะ มีการตกลงหรือรอการเซ็นสัญญาหรือรองานหรือรอสัมภาษณ์ก็ตาม คุณจะมีโอกาสประสบความสำเร็จ นะ คุณอย่ารอ คุณอย่ารอแบบ ไม่มีความหวังนะ คุณรอแล้วคุณมีความหวังนะ บอกได้เลยในปีหน้าเนี่ย นะคะ เรื่องหน้าที่การงานช่วงกุมภามีนาเมษาเนี่ยโอ้โหดีมากเลย ธุรกิจการลงทุนกิจการใหม่ๆ ลงทุนช่วงกุมภาไปเนี่ย กุมภามีนาเมษาเนี่ยดีมากเลย นะคะ แล้วก็ครึ่งปีหลังก็มี นะ แต่ก็ไม่เท่าไหร่นะคะ ยังไงก็ตามจะมีการทำนายเป็นรายเดือนให้อยู่นะคะ คนสมัครงานหางานสอบมีโอกาสได้แน่นอน นะคะ มีโอกาสประสบความสำเร็จแม้กระทั่งใครอยู่ในวัยหนึ่งลูกหลานบุตรบริวารเนี่ย นะทำงานหรือคือไม่ได้สร้างปัญหา มีลูกน้องก็ลูกน้องที่ดีนะทำให้คุณมีความสุขขึ้นมา คือคือไม่ได้สร้างปัญหาอะไรมากนักนะคะ การเงินหมุนเวียนถือว่ายังมีเรื่องต้องแบบว่ายุ่งยากหนักใจอยู่ในลักษณะของเงินหมุนเวียนนะเงินที่อยู่ในมือคุณเนี่ย มันอาจจะยังหมุนเวียนยังไม่เพียงพอเท่าไหร่ แต่ว่าเงินที่คุณได้มาจากการประกอบธุรกิจการงานคุณจะได้มาอย่างแน่นอนรวมทั้งโชคด้วยเพราะฉะนั้นทำบุญรับโชคซะ นะชาวธนู คุณมีโอกาสมีโชคโชคก้อนใหญ่ด้วยนะคะ ก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปแผ่เมตตาไป ทำบุญรับนะก็แล้วแต่นะความเชื่อนะการมีโชคนี่แล้วแต่บุญวาสนาคนนะไม่ใช่มีโชคเข้ามาจะมีโชคหมดทุกคนนะคะ ก็แล้วแต่คนบางคนได้มากบางคนได้น้อย มีโอกาสได้เดินทางไปไกลถึงต่างประเทศเลยนะชาวธนูปีหน้าเนี่ย นะคะ ลงทุนกิจการใหม่ๆดี งานทำที่ทำอยู่แล้วนี่ เอ่อเป็นงานประมูลงานรับเหมาอะไรก็ตามเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะ รอในลักษณะของการสัญญาหรือการพูดคุยตกลงกันน่ะจะมีการตกลงกันน่ะนะมีการมาเจรจาตกลงกัน มีโอกาสประสบความสำเร็จ นะคะ การทำนายเนี่ยจะกระโดดไปกระโดดมาไม่ว่ากันนะคะ นะคะ ส่วนในเรื่องของความรักความรักเนี่ยอาจจะมีปัญหาอยู่บ้างนะ อาจจะมีปัญหาอยู่บ้างนะ แต่ก็ไม่มากนะเพราะว่า มันตัดกันไม่ขาดนะสำหรับคนมีคู่ถึงจะมีปัญหาเหมือน เหมือนหลุดพ้นจาก สถานการณ์ที่มันเลวร้ายแต่มันก็เจอเรื่องดีๆเข้ามา ถึงแม้ว่าจะ คนมีคู่จะตัดกันไม่ขาดแต่คนเป็นโสดคนโสดนี่จะพบรักใหม่ จะมีความสุขคนที่เข้ามาก็จะมีฐานะร่ำรวยด้วยนะคะ ว่าครึ่งปีแรกครึ่งปีหลังเนี่ยมีโอกาสเจอแน่นอนอาจจะปัญหาจะเกิดจากการลักซ้อนนะคนที่มีคู่นะ นะเรื่องราวปกปิดกันไปดูนะทำนายให้ต่างหากนะเรื่องความรัก ส่วนในเรื่องของสุขภาพนะ สุขภาพเนี่ยก็ต้องระมัดระวังนะคะ มันเป็นเป็นหายหายแล้วก็ โรคบางทีเราไม่รู้มันเกิดจากอะไรกันแน่เนี่ยแหละนะเพราะนั้นไปตรวจให้ละเอียดนะคะ คนที่เป็นอยู่แล้วก็ต้องดูแลอย่าให้มันทรุดนะ คนที่ยังไม่เป็นก็ต้องดูแลตัวเองนะคะ ที่จริงแล้วชาวธนูนี่เป็นเป็นอะไรที่แบบว่า เป็นคนที่ค่อนข้างจะเป็นจิตใจดีนะชอบทำบุญด้วย แต่ว่าส่วนลึกๆเลยเป็นคนใจร้อนอะไรไม่ทันใจไม่ได้เพราะนั้นความเครียดเนี่ยก็ต้องระมัดระวัง นะคะสำหรับชาวธนู ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เนี่ยความเครียดความใจร้อนต้องลดลง นะคะ สรุปโดยภาพรวมแล้วจริงๆชาวธนูนี่เป็นพลังงานชีวิตที่ดีมาก นะเป็นเรื่องสุดยอดของชีวิตเลยแหละนะคุณจะรุ่งโรจน์คุณจะมีอะไรที่ดีเข้ามาเริ่มเป็นการเริ่มต้นที่ดี แต่ว่าเจ้าชะตาค่อนข้างจะเป็นคนที่ใจร้อนคิดมากเครียด อ่าเพราะฉะนั้นคุณต้องตัดมันออกไปนะ นะเพราะรับในสิ่งดีๆเข้ามา ถึงแม้ว่าเรื่องเงินเงินทองทองคุณอาจจะหมุนเวียนในลักษณะที่ยังกังวลอยู่แต่คุณจะมีโชคคุณจะได้เงินจากงานธุรกิจการลงทุนใหม่ๆประสบความสำเร็จนะ ครึ่งปีแรกดีมากเลย นะคะ งานที่ทำอยู่แล้วหรือกิจการการลงทุนมีโอกาสได้ตกลงเจรจา เซ็นสัญญารับงาน ประมาณนั้นเดินทางก็ประสบความสำเร็จนะติดต่อเรื่องธุรกรรมการเงินก็มีโอกาสได้ นะเรื่องโชคก็เข้ามาอย่างที่บอกอะโชคก็แล้วแต่บุญคนนะ นะ มีความสุขบุตรบริวารลูกหลานลูกน้องดี นะคนอีกในวัยหนึ่งน่ะลูกหลานน่ะไม่ได้สร้างปัญหาประสบความสำเร็จในชีวิตด้วย นะคะ บุญเก่าจะช่วยหนุนนำคุณนักสักคนช่วยเหลือไว้วันเป็นธุระ ผู้อุปถัมภ์เข้าไปได้แต่ว่าก็ยังให้เรารออยู่ในเรื่องของผู้อุปถัมภ์นะ นะคะความรักตัดกันไม่ขาดคนมีคู่คนเป็นโสดมีโอกาสเจอคู่คู่รวยด้วยนะ นะฐานะดีด้วย นะคะ ส่วนสุขภาพก็ต้อง ดูแลตัวเองนะคะไปตรวจให้ละเอียดนะคะใครที่เป็นอยู่แล้วอย่าให้มันทรุด นะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นเกี่ยวกับความเครียดนั่นแหละนะคะ คิดมากนะช่วงปีหน้าเนี่ยคุณจะเป็นคนที่คิดมากต้องปล่อยวางนะคะขอให้มีสติสติในการตัดสินใจ นะจริงๆแล้วชาวธนูอย่างที่บอกก็เป็นคนที่จิตใจดีชอบทำบุญด้วย นะคะ ปัญหาต่างๆคุณมีโอกาสผ่าน ผ่านไปแม้กระทั่งแบบเรื่องที่มันเป็นปัญหาหนักๆของคุณในปีหน้าเนี่ย นะแก้ไขอย่างมีสตินะคะ แน่นอนดวงชะตาของคุณปีหน้าน่ะดีมากๆเลยนะ นะ อ่า โดยเฉพาะเรื่องโชคนะครึ่งปีแรกนั้นโอ้โหโชคมาเต็มๆเลยนะวันทำบุญแล้วแต่ความเชื่อนะทานศีลภาวนานะคะ นะคะ อย่างไรก็ตามนะคะเป็นการทำนายคาดการณ์โดยภาพรวมนะคะ นะคะเดี๋ยวจะมีการทำนายเป็นรายเดือนให้อีกอยู่นะคะอย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลง นะก็คงจะประมาณนี้นะคะสำหรับชาวราศีธนูคาดการณ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะสวัสดีค่ะ